ไฮไลท์บันเทิง ทำไมวันนี้มีแต่คนใส่สีเขียวอะ วันพุธก็ไม่ใช่ ฮัลโหล
ฮัลโหลกาลเวลา ถึงยังอ่ะ
ถึงแล้วจ้าโอ้นี่แกวันนี้ทำไมมีแต่คนใส่สีเขียวอะวันป่าไม้เหรอแก
จะเสือเรื่องดวงบอ ก็วันนี้สีเขียวเนี่ยซ้อมเลยจ้าแช ฉันก็สบายกระเป๋าเขียวมาจ้าวันนี้ไม่เชื่อละสิแค่นี้แหละแค่นี้แหละรีบมาหิวแล้ว
โอ้ เออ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  โหพูดเองเออเองวางเองซะอีกใคร จะไปเชื่ออะไรแบบนั้นล่ะเออเรื่องโทนสีจะมาเกี่ยวกับความโชคดีอะไรไม่ได้วะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ดูอยู่กับปอเปี๊ยะการเวลาในไฮไลท์บันเทิงก็วันนี้เห็นว่าสีเขียวเนี่ยมันเหนียวซับนี่คะก็เลยจัดสักหน่อยค่ะแต่เห็นว่าน้องโมนิราซอมพอนางเอกเมืองลับแลของเราได้มารายการหัวท้ายตายก่อนลั่นวาจามาว่าแล้วแต่ดวงแหมคนพูดแบบนี้มักจะได้ทองนะจ๊ะคุณสวย
เรามาสองรอบอะค่ะ
แล้ว
ตรงแต่รอบแรกทุกสองรอบเลยใช่
หวั่นหวั่นใจไหมเนี่ยมีเทรนเนอร์
<laughs> นิดหน่อยค่ะ โอ้ยนิดหน่อยด้วย
พึ่งความสามารถตัวเองล้วน
ใช่ค่ะ แต่น่าจะไม่ได้พึ่งหรอกเนาะวันนี้
ๆเออทำไม
ก็แล้วแต่ดวงค่ะ ส่วนมากคนพูดแบบเนี้ยจะชนะ คนพูดแบบเนี้ยโอ้ยหนูยังแพ้ตลอด
มาหัวท้ายตายก่อนกี่รอบแล้วเนี่ย
เอ่อน่าจะสามหรือสี่แล้วครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างผลประกอบการที่ผ่านมา
ไม่เคยแต่ต้องสิ่งของรางวัลใดทั้งสิ้น มันมันก็เหมือนวัดดวงอะนะ
อ่าค่ะ
ก็สนุกดีลุ้นดีเพราะว่าเรา มันไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำตามจังหวะตัวเองหรือสิ่งที่เรารู้ เพราะมันไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้ แล้วแต่อย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ
มากี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
เออแล้วยังไงผลประกอบการครั้งแรก
ครั้งแรกเราดูดีมากแต่ว่าเราแค่ไปพลาดไอ้ตรงที่จะเข้ารอบสุดท้ายเข้าชิง
อ่า เออ
เรามัวแต่ไปเดาว่าเป็นเต่า ทั้งๆที่เป็นหอยอะไรสักอย่าง ใช้ดวงทุกคนบอกเลยที่เนี่ย นี่เปิดมาตั้งแต่บ้านแล้วว่าต้องก้าวเท้าอะไรออกมา
ประสบการณ์ที่ผ่านมารู้สึกว่ามันยากมาก แต่ครั้งนี้ผมต้องทำให้ได้
เออ
คือผมรู้สึกว่าแบบถึงจะเข้ารอบไปคนเดียวแล้ว มันก็ใช่ว่าจะชนะ
ค่ะ เออ
มันต้องเข้าไปลุ้นไปตอบคำถามอีกผมจะทำไม่ได้
ชอบเกมอะไรชอบเกมอะไร
โอ้ยไม่กล้าพูดไว้ก่อนเลยอะแต่ว่าผมต้องเข้ารอบลึกๆให้ได้ครับผม
โอเคฝากแฟนๆเป็นกำลังใจหน่อยเออ
ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมผ่านเข้ารอบไปลึกๆ จนถึงคว้าทองไปได้นะครับผม
ประสบการณ์จะได้ไหมคะเนี่ยหนุ่มจูเนียร์เอาเป็นว่าขอให้ได้รางวัลกลับไปนะคะคืนนี้มาลุ้นดวงว่าใครจะเป็นหัวใครจะเป็นท้ายในหัวท้ายตายก่อนพรุ่งนี้จะพาไปบุกไปส่องกองที่ไหนรอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงสวัสดีค่ะ โอ้ยเขียวฉ่ำเลยข้างในก็เขียวนะในกระเป๋าล่ะ